นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งเครื่องกรองใหม่ครับ นี้เพิ่งติดตั้งไปเสร็จเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับ ดูจากการใช้น้ำไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ โอ้ ดูน้ำที่ล้างออกมาครับ ขนาดนี้ครับ นี่ครับ นี่ดู <laughs> ได้เลยครับ ประสิทธิภาพของเครื่องกรอง AFM ครับ นี่นะครับ แดงๆนะครับ ล้างไปสักพักครับ ล้างประมาณทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะครับ หลังจากที่เรา backwash ไปเมื่อกี้ครับ แล้วก็หมุนหัวมาตรงกลาง หมุนหัวมาตรงกลางปุ๊บ น้ำมันก็จะใสขนาดนี้ครับผม นี่ครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ เมื่อกี้ที่เราล้างนะครับ น้ำมันจะออกมาขนาดนี้ครับ ตอนนี้ดูน้ำที่ออกมาครับ นี่ครับ เปรียบเทียบกันให้เห็นเลยครับ นี่ครับ น้ำก่อนกรองกับน้ำหลังกรอง นะครับ ก็จากหัวเดิมเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ หลังจากที่เราล้างไปเมื่อกี้ครับ ตอนนี้ก็กดสารกรอง แล้วก็ถ้าน้ำใสใช้ได้แล้วถึงจะเปิดเข้าใช้ในบ้านได้เลยครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ